สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูน้องแมวกินหัวอาหารก่อนนอนค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ กินหัวอาหารก่อนนอนเหรอลูก ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาดูน้องแมวกินหัวอาหารก่อนนอนค่ะ ก่อนเข้านอนใช่ไหมลูกนี่ค่ะ ยังไม่อิ่มใช่ไหมคะ นี่ค่ะ FC ค่ะ แมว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  มาเร็วมากินข้าวลูกมากินหัวอาหารลูก แมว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  แมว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  แมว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  มาลูกมาแมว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  น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ แมวแมวแมวมาทางนี้ลูกมา มาเร็วมาทางนี้มาทางนี้ นี่ค่ะ ดูน้องแมวกินหัวอาหารค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ กินเลยลูกกินเลยค่ะ อิ่มหรือยังคะ เหลือสองตัวค่ะ แมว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  แมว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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ เหลือตัวเดียวค่ะ FC ค่ะ นอกนั้นอิ่มหมดแล้วค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ